เข้าไปร่วมสนุกกันได้ที่เพจเดอะแมลงตาดีนะผมตื่นขึ้นมามีคนแชร์ไหมผมตกกระจายรูปฉันไปอยู่ตรงนั้นไงงงๆเออ เป็นรูปวันซึ่งผมเข้าไปรัฐสภาเขาก็ไปเอารูปจากเพจผมแหละแล้วอะไรเนี้ยอะไรไงเนี้ยเออคอที่ไม่ใช่ควาย <laughs> นี่เป็นรหัสผ่านที่ต้องเข้ารายการก่อนนี้เพราะว่าอันนี้คือรหัสผ่านนะฮะในเดอะแมลงตาดีเนี่ยนะเขาโพสต์ไว้ก่อนผมไม่เป็นต้นเรื่องคือในเดอะแมลงตาดีเนี่ยเขาโพสต์ว่า ผลงานของพรรคการเมือง ตอนเกิดศึกสู้รบหาย ตอนจิตอาสาหายตอนช่วยฟื้นฟูหาย ตอนเยียวยาทหารหายไอชิบหาย เสือกมาตอนที่เรียกร้องสิทธิมนุษยชนให้กับเขมรคอ ตรวจสอบเงินบริจาคทำถนน คอ ตรวจสอบเงินทำบังเกอร์ช่วยทหารและชาวบ้านคอ ตรวจสอบสิ่งของบริจาคช่วยทหาร คอ ผมก็เลยไปแสดงความเห็นคุณนิดนึงไอ้ช่องขาวๆว่าผมก็เลยเขียนว่า คอที่ไม่ใช่ควาย <laughs> แค่เนี้ยฮะผมเขียนแค่นี้ฉันผิดหรือไงเดี๋ยวแมลงตาดีเขาก็แคปสิ <laughs> ฉันเขียนแค่นี้คอที่ไม่ใช่ควายเนี่ย คอที่ไม่ใช่ควาย จึงเป็นรหัสผ่านวันนี้จงแสดงรหัสผ่านนะฮะอันนี้จะตรวจรหัสผ่านก่อนเหมือนจุดคัดกรองอะคอไม่ใช่ใช่ควายเนี่ยคออะไรบ้าง ยกตัวอย่าง คอคุก <laughs> คอคอมมิวนิสต์เออเห็นป่ะ ป่ะ ยกตัวอย่างเนี่ย วันนี้รหัสผ่านที่เขียนว่า คอที่ไม่ใช่ควายอ่ะ มีอะไรได้บ้างคนละหนึ่งคอเช่นคอคุก อ่ะคอคุกคอคอมมิวนิสต์ <laughs>